รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
โอ้บรรยากาศน่าดื่มเก๊กฮวยนะ
ใช่ <laughs>
เก๊กฮวย <laughs> วันนี้ feel คนตกปลาชอบเลยอย่างนี้
ชื่อลานกางเต็นท์จะชื่อยอดแหลมแคมปิ้ง
แล้วทำไมอยากทำแคมป์อะครับ
พอดีเห็นพื้นที่ว่างเหลือ
พื้นที่ว่างอ่า
ก็เลยเอ่อมีไอเดียว่าถ้างั้นก็ทำเป็นกางเต็นท์ซะเลย
อืม
อ่า
มาลองเป็นผู้ประกอบการลาน
ใช่
<laughs>
ก็เพิ่งจะเป็นครั้งแรก <laughs>
ได้ครั้งแรกครั้งแรกแสดงว่าเจออะไรเยอะ ถือว่ารสชาติไม่เป็นสองรองใคร
ใช่ครับ
เป็นที่หนึ่งในย่านนี้นี่เราคุยกันชัดๆไปเลยเราไม่ได้อวดแต่เรื่องความเป็นจริง
ใช่ <chuckles> อ่า
Moving on till I get it all. And we all got
วันนี้สวัสดีครับเดินทางกันมาที่จังหวัดเพชรบุรีครับแล้วก็เราอยู่กันไม่ใกล้ไม่ไกลก็คืออำเภอเมืองแล้วก็ข้างหลังผมครับเป็นท้องทะเลวันนี้เรามาแคมป์ติดทะเลที่นี่จะมีชื่อเสียงเรียงนามยังไงพิกัดตรงนี้คือหาดหัวตาลนะครับหาดหัวตาลนะฮะข้างหลังนะฮะแล้วก็เป็นลานเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับเดี๋ยวไปคุยคนนี้ครับคุณเด่นเป็นเจ้าของที่นี่สวัสดีครับพี่เด่นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคอันนี้พี่เด่นนะแนะนำตัวหน่อยพี่แนะนำอย่างเป็นเป็นเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าครับผมผมชื่อเด่นภูมิสุขความตรงนะฮะก็พอดีมาปลูกสร้างแคมป์พื้นทางพื้นที่ตรงนี้แล้วก็มีร้านอาหารครัวลุงยอดส่วนชื่อลานกางเต็นท์จะชื่อยอดแหลมแคมปิ้ง
อืม โอเคอีกทีหนึ่งร้านอาหารชื่อว่าครัวลุงยอดครัวลุงยอด
อ่า ครัวลุงยอดอ่าครับผม
ส่วนร้านตรงนี้ชื่อว่า
ยอดแหลมแคมปิ้ง
ยอดแหลมแคมปิ้ง
ครับ
ยอดแหลมแคมปิ้งเนี่ยอายุมากเลยแคมป์แห่งเนี้ยอายุยาวมากเลย
อ่า
มีมากี่วันแล้วครับ
<laughs>
<laughs> นับเป็นวันนับเป็นวัน
อันนี้ อ่าประมาณประมาณสักเดือนหนึ่ง <chuckles>
เดือน ก็เป็นแคมป์น้องใหม่
ใช่ครับ
นั่นน้องใหม่น้องใหม่ที่ติดทะเล character เราคือติดทะเล
ใช่ครับ ติดทะเล
ติดทะเลนะฮะก็คืออีกทีนึงเมื่อกี้ผมอาจจะให้ข้อมูลไม่ชัดเจนที่นี่พิกัดที่นี่คืออะไรครับพี่เด่น
อ่า อ่าชื่อหาดหัวตาล
หาดหัวตาล
หาดหัวตาลอยู่ใกล้ๆกับหาดเจ้าสำราญ
อ๋อ
นะฮะ
กี่โลเอง
ห่างกันประมาณสักสองโลประมาณ
สองโลอ๋อคือเราจะคุ้นกับหาดเจ้าหาดเจ้าสำราญแล้วก็ขับ
ใช่ใช่
เลาะมาเนี่ยเส้นเลียบเลียบทะเลนะฮะ
ใช่เส้นที่จะไปออกไปชะอำได้
ได้ประมาณสองกิโลแล้วก็ก็คือในส่วนของหาดหัวตาล
อ่า ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ดูซ้ายเอาไว้ซ้ายเอาไว้แล้วก็จะเห็นป้ายร้านอาหารชื่อว่า
ครัวลุงยอดอ่า
ครัวลุงยอด นะฮะไปหาแล้วก็เข้ามาเข้ามาก็จะเป็นธรรมชาติธรรมชาติเข้ามาด้วย
ใช่ครับ
เราอยู่ติดทะเลเลยแบบว่าข้างหน้าเรานี่คือทะเลเลยทะเลจริงๆเลยทะเลเค็มจริงๆครับที่นี่มีทั้งอาหารมีทั้งแคมปิ้งก็คือแล้วก็มีลานแคมปิ้งที่ชื่อว่า
ติดเลย ใช่ <chuckles> อ่ายอดแหลมแคมปิ้ง
ยอดแหลมทำไมยอดแหลมครับ
อ่าชื่อเป็นชื่อของพ่อ
คุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อชื่อเล่นชื่อยอด
อ่าก็เลย ใช่พอดี
ชื่อจริงชื่อยอดแหลม
ใช่ไม่ครับพอดีหลานเขาชอบล้อ
อ๋อเหรอ
ชื่อคุณพ่อจะเรียกยอดแหลมยอดแหลมก็เลยเอามาทำเป็น
เอาแล้วรู้กันทั้งประเทศแล้ว
แคมปิ้งเลย <laughs>
<laughs> ยอดแหลมแคมปิ้ง โดยพื้นที่อย่างนี้ครับพื้นที่ใหญ่แค่ไหนครับพื้นที่
สองไร่ครับ
สองไร่ใช่ไหมครับสองไร่สองไร่เราเนี่ยก็คือเข้ามาเราก็ติดทะเล
ครับ
ตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นแนวกันคลื่น
ใช่ครับเป็นแนวหินกันคลื่นใช
เป็นแนวหินกันคลื่นสอง่ไร่สองไร่ก็คือเดิมทีเป็นร้านอาหารมาก่อนใช่ไหมหรือว่ามาพร้อมกันครับ
อ่าเดิมทีเป็นที่ที่โล่ง
ที่โล่งเลยนะที่โล่งครับ
ที่รกรกร้างเลยครับแล้วก็มาถาง
ครับผม อืม
ถางป่าถางอะไรเพื่อทำร้านอาหารกัน
ครับผมอืมมาทำร้านอาหารกัน
ครับ ครับ
ร้านอาหารกับแคมป์ลานแคมป์อะไรมาก่อนครับ
ร้านอาหารมาก่อนครับ
ร้านอาหารมานานยังครับ
ประมาณห้าเดือน
ห้าเดือนแล้วก็แล้วทำไมอยากทำแคมป์อะครับ
ครับ พอดีเห็นพื้นที่ว่างเหลือ
พื้นที่ว่างอ่า
ก็เลยเอ๊มีไอเดียว่า ถ้างั้นก็ทำเป็นกางเต็นท์ซะเลย
อืมเดิมทีเป็นคนชอบชอบแคมป์ชอบอะไรไหมครับ
อ่า ผมชอบแคมป์อ่าก็ไม่เท่าไหร่แต่ชอบตกปลา
ครับ ชอบตกปลาอ๋อสาย
ใช่
fishing fishing
Fishing <chuckles>
แสดงว่าที่นี่กิจกรรมก็คือตกปลาได้ก็ก็เป็น
ใช่ครับตกได้เลย
open อยู่แล้วนะท้องทะเลใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยพื้นที่ของแคมป์นี่ก็ก็น่าจะประมาณครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งนะแล้วก็มีลานจอดรถอะไรกระทัดรัดนะวางไว้ยังไงครับนั่งได้หรือว่ากางได้สักกี่เต็นท์กี่ไรครับ
ครึ่งครึ่งครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะได้ประมาณสักสิบห้าเต็นท์อะได้
พื้นที่ สิบห้าเต็นท์นะฮะแล้วก็โซนตรงนู้นด้วยก็อ่ะ
ครับ ครับ ตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นก็ได้ได้อีกประมาณสัก
ตรงนู้นก็สักสี่ห้าเต็นท์อะไรเงี้ยก็ก็สบายก็ประมาณสิบยี่สิบเต็นท์นี่สบายนะรอง
ใช่ประมาณนั้น ประมาณประมาณใช่ครับ
รองรับได้ตลอดใช่ character อยากให้เป็นไงครับแคมป์เรามีจำกัดไหมว่าคลิปแบบว่าเออน่าจะแบบเป็นหนุ่มสาววัยรุ่นผู้แบบอะไรหรืออะไรยังไงหรือว่าทั่วไป
ใช่ครับ อ๋อก็ไม่ไม่ได้จำกัดนะฮะได้หมดเลย
ครอบครัวหรืออะไรได้หมดเนาะ
ใช่ครับหนุ่มยันยันแก่ก็ได้เลย
ได้ อืมก็ก็ตั้งใจคือโดยพื้นที่ใกล้ทะเลก็จะแล้งๆเนี่ยแต่มาที่นี่ไม่ใช่ครับ
ครับ <chuckles>
เขียวขจีเขียวมากๆเขียวแบบแทบล้อมตัวกิ้งตึ๊ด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 แล้วก็กิ้งเสร็จก็ตัวเลอะเทอะก็โดดน้ำทะเลอะไรได้นะฮะใช่ใช่
<chuckles> ลงทะเลใช่ ใช่
มาที่นี่มีกิจกรรมอะไรที่แบบเราสามารถแบบจอยกับมันได้บ้างครับ
อ่าตกปลาครับผมแล้วก็มีเตาก่อเตาปิ้งย่างได้เลยใช่
ตกปลาใช่ไหม เตาปิ้งย่างก็คือคือเราไม่ตรงเรามีส่วนที่ไม่ใช่เป็นเป็นพื้นหญ้า
ใช่ครับจะมีเตรียมไว้ให้ใช่ใช่ครับ
ก็จะปิ้งย่างเป็นทรายเลยใช่ไหม โอ้เหมือนเหมือนเหมือนก่อกองกองฟืนแบบไอ้ยก่อกองกองกองแล้วกองไฟ
ใช่ใช่เป็นหาดเลย
โอ
<chuckles>
้อ๋อตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นหาดเลยโอ้โหก็ก็บรรยากาศก็ดีมากเพราะว่า ลักษณะ sunset ก็จะตกฝั่งนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็แล้วก็เรื่องเอาอาหารไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วง
ครัวลุงยอดดูแล support อย่างดีใช่ก็นี่ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งแล้วก็ยี่สิบ
ใช่ใช่
หลังนะประมาณนั้นแล้วก็
ประมาณครับประมาณโดยประมาณ
แล้วก็สนุกสนาน enjoy ครับกับมันแล้วก็เนี่ยฮะพื้นที่บรรยากาศพอ sunset แล้วสวยมากใช่บรรยากาศตอนค่ำคืนเป็นไงบ้างครับแอบ
อา
บอกอยากนิด
อากาศเย็น
เย็นใช่ไหมฮะใช่ใช่
ใช่ครับอากาศเย็นสบายเลย
ใช่ใช่แนวคลื่นอะไรไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะเขาจะมีแนวของเขาอยู่แล้วใช่ไหม
นะมีแนวหินกั้นอยู่
เป็นแนวหินกั้นอยู่แล้วแล้วก็แล้วก็ไม่มีโดยระบบ
ใช่ครับ
นะฮะตรงนู้นตรงนู้นเป็นเป็นในส่วนของหาดเจ้าไปโน้นนะเนาะ
ใช่ครับ
ไกลๆโน้นโพ้นโพ้นแล้วก็อ่าเนี่ยก็เป็นแหล่งแหล่งชุมชนมีรีสอร์ทเยอะครับแต่ว่าเราก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่ง
ใช่ ครับ
นะครับที่ที่แบบมามาลองเป็นผู้ประกอบการลาน
ใช่ ก็เพิ่งจะเป็นครั้งแรก
<laughs> ได้ครั้งแรกครั้งแรกแสดงว่าเจออะไรเยอะ
<chuckles>
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยดื่มกาแฟไหมครับ
ดื่มครับผม ดื่มครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราดื่มกาแฟกันสักแก้วนะ
ได้ครับผม
ชวนดื่มกาแฟดีกว่าโอเคเดี๋ยวเบรกกันก่อนเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาดื่มกาแฟกันครับพักสักครู่ครับสนับสนุนโดยรถยนต์ เอ็ม จี โอ้บรรยากาศน่าดื่มเก๊กฮวยนะ
ใช่ <laughs>
เก๊กฮวย <laughs> วันนี้ feel คนตกปลาชอบเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่แล้ว
มาเห็นอะไรที่นี่เลยหลงรักที่นี่ครับเห็นชอบอะไรที่นี่ครับ
อ่าจริงๆ จริง ๆ ผมเป็นคนกรุงเทพ
ครับ
ครับ อยู่แถวพระราม สามแต่มาได้แฟนอยู่ที่เพชรบุรีนี้
ครับผม ครับ ครับ
พอดีก็มาบ้านแฟนมาแล้วมาเห็นชอบ
ก็มาเห็นอ๋อ
ชอบก็เลย อะ ทำเลยดีกว่า
ได้ ได้ได้
ร้านอาหารมาก่อน
ครับผม
อา แล้วก็
ห้าเดือนหกเดือน
ห้า เดือน หก เดือนแล้วก็ถึงจะมาเป็นลาน
ครับ ครับผม
ลานเต็นท์ อันนี้ก็กำลังจะเริ่ม
อืมดีดีดี
อา ค่อย ๆพัฒนา
ก็มาเหมือนเรามาแบ่งปันธรรมชาติกัน
ใช่ใช่
นะครับวันนี้ก็บ่อยครั้งเวลาสวัสดีครับอะครับไปแล้วก็จะอย่างนี้แหละฮะ
ครับ
เห็นผู้คนมาเสพมาเที่ยวมาสัมผัสธรรมชาติก็ยินดีด้วยผมว่าบรรยากาศมันดีจริงๆมันเหมือนเราอยู่กรุงเทพมาแบบอากาศอย่างนี้นะมันหายใจคล่องมันทุกอย่างแบบ
ครับ ครับ ใช่ ๆ
แต่แบบคล่องได้ได้ก็เมื่อกี้ผมชวนดื่มกาแฟไว้
อา ครับผม
นะเดี๋ยวระหว่างนี้เราคุยเรื่องกาแฟไปด้วยแล้วก็ดื่มกาแฟไปด้วยชงกาแฟด้วยนะใช่เป็นคนดื่มกาแฟขนาดไหนครับ
ได้ครับ ก็ดื่ม เช้ามาผมก็จะดื่มพวก พวกกาแฟดำอยู่แล้ว
กาแฟดำอยู่แล้ว
ครับผม
รุ่นเรานี่กาแฟดำหมดแล้ว
<chuckles> อา กินน้ำตาล กินครีมไม่ได้ <laughs>
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวเมื่อก่อนกินเมื่อก่อนกินนะแต่ไม่รู้เป็นไงพอพออายุอานาม
ใช่ ๆๆ อา ต้อง ต้องตามวัยอาต้องต้องตามวัยนิดหนึ่ง
เข้าสู่เบญจเพสนะนะเราก็
<laughs>
<laughs> เช่นเคยครับวันนี้เรามากับโรงกาแฟโคละมุนนะครับทุกครั้งก็เป็นกาแฟของเอ่อที่เรือนละเด่นคุณเก่งนะครับที่อัมพวานี่กาแฟก็มาจากทางเหนือคั่วเองทำเอง
อ๋อครับ
มีทั้งเข้มคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนนะครับหรือใครไม่ชอบก็ไปดูในเพจก็จะเป็นเรื่องของกาแฟดริปก็มีก็เป็นทางเลือกกันไปแต่เราทุกครั้งเวลาสวัสดีครับเดินทางเราไปแคมป์ก็จะแบบ slow bar ครับ
อื ม
slow bar แล้วก็จะมักจะใช้เครื่องตัวนี้ครับลาวิด้าที่แบบเป็นเครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะฮะนี่ฮะมาหนึ่งชุดนะครับก็จะมีกระปุกหนึ่งอันแล้วก็ตัวเครื่องตัวนี้มาเป็นเซตเลยมีสีเหลืองและสีขาวเข้าไปดูได้ในเพจเผื่อใครแบบอยากจะแบบ slow bar ติดตัวไว้แบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยอาจจะบอกว่าขออนุญาตนิดนึงนะเราก็เอากาแฟที่ได้จากโรงกาแฟโคละมุนเนี่ยครับมาแบ่งตัวนี้ฮะอันนี้กระปุกเนี้ยไว้ใส่กาแฟ
ครับอืม อ๋อ น่ารักดีครับ <chuckles>
นี่นี่นี่กาแฟผมเนี่ยฮะเนี่ยทุกครั้งเราก็จะเดินทางนี้ใส่กระปุกกาแฟแล้วก็โจทย์หลักๆก็คือตัวนี้ตัวตัวพระเอกของเขาก็คือเป็นเครื่องเปิดมาปั๊บนี่ครับเป็นถ้วยกาแฟหนึ่งถ้วยของผมอันนี้ปุ๊บ
อืม
อีกหนึ่งถ้วยสำหรับเพื่อนร่วมเดินทางมาหนึ่งถ้วยเห็นไหมครับ
อ๋อครับ
แล้วก็หลักๆก็คือการ process ของเขาคือการเอากาแฟตรงนี้ครับกาแฟใส่ในนี้ เมล็ดกาแฟพวกนี้ใส่ในนี้พอใส่เสร็จใช่ไหมครับเราก็ปิดตัวนี้ตัวนี้คือมอเตอร์เขา
อืม
แล้วก็ปรับความละเอียด ของเมล็ดกาแฟที่เบนะครับเขาจะมีจุดของเขาอยู่
ครับ
ว่าเราอยากได้กาแฟละเอียดมากความหอมกลิ่นมันก็จะแตกต่างกันไปอันนี้เราก็พอจะทราบกันแล้วพอใส่ปุ๊บ
อืม
ระหว่างนี้ทำอะไรล่ะครับเราก็นั่งคุย
อา <chuckles>
น้ำร้อนพร้อมมา เนี่ยพอเสร็จใช่ไหมครับเขาก็จะหยุดของเขาเองเราก็จะได้กาแฟในเนี้ย แล้วก็วางน้ำร้อนมาลินหรือเราก็ได้กาแฟดริปสบายๆคุยกันอ่าเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวระหว่างนี้เรารอน้ำร้อนนิดนึงน้ำร้อนยังไม่มา
อา
<laughs> เราก็คุยกันไปก่อนใช่ใช่พูดถึงกาแฟต้องดื่มทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ
ทุกวันใช่ไหมพี่เด่น
ใช่ครับทุกวัน เหมือนเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้ว
ทุกวัน วันละวันละกี่ครับกี่ยังไงดีครับ
ก็ประมาณวันหนึ่งน่าจะ สองสาม
น้องโอ้โหถือว่าถือว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเอ่อถือว่าถือว่าก็ก็
<chuckles>
ก็ก็ทุกเช้า
ทุกเช้าครับตื่นมาก็ทุก
ทุก
เช้า
ทุกเช้าเลยใช่ไหมใช่ใช่ก็ดีดีก็เป็นกาแฟดำตามวัยของเราอะนะ
ครับ ใช่
<laughs> ดื่มกาแฟครั้งแรกเนี่ยจำได้ไหมไม่มีใครถามแน่ผมว่า กาแฟครั้งแรกในชีวิต
โอ้โฮ
ที่จำความได้ที่ว่าจริงๆจังๆว่าอุ้ยกาแฟเข้าในร่างกายฉันนี้เมื่อไหร่ครับ
น่าน่าจะสัก สิบแปด แล้วมั้งครับ <chuckles>
อ๋อเหรอวันนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ผมถามอย่างก็ไปก่อก่อก่อการเคยฆ่าใครวันนั้นเป็นไงครับได้ดื่มกาแฟ
ไม่รู้ <laughs> ก็คงลองเหมือนว่าตัวเองเหมือนอาจจะเหมือนโตเป็นผู้ใหญ่บ้างแล้วอะไรงี้
อากาแฟก็บอกความเป็นผู้ใหญ่นะในลองดื่ม่ได้
ก็เลยลองกิน่บ้างอะไรเงี้ยใช่ใช ก็เลยลองดู อะไรประมาณเนี้ยนะครับ
แต่วันนั้นก็น่าจะเป็น three in one พวกอะไรพวกนั้นไปหรือเปล่า
ใช่ครับ ประมาณนั้น พวกตามร้านตามอะไรงี้ครับ
ใช่ เป็นไงครับ ปึ๊ก
ก็รสชาติ
ตุ๊บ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 
รสอะไรก็เอ่อรู้สึก เหมือนกิน อ่า พวก โสมบำรุงกำลัง อะไร
เอาหนาวกระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันทีอ่า
<laughs> ใช่ๆ
ก็สิบแปด ก็ไม่กี่ปีที่แล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ลองมาจนกระทั่งณวันนี้ก็ก็เปลี่ยนไปเชนไปตามอายุอานาม
ใช่ครับ
ตามเรื่องราวความเข้มของชีวิต
ใช่ใช่อา
อ่าวันนี้มาได้ใช่ใช่มาที่เนี่ยครับพอเห็นผมเชื่อว่า เคยเห็นบรรยากาศคนดื่มกาแฟเดือนหนึ่งก็มีคนมาแคมป์มีแล้ว
ครับ มี มีครับมี
อันนี้ถือว่าเปิดเป็นทางการยังครับ
ตอนเนี้ยถือว่าเป็นทางการแล้วนะครับใช่ๆ
เป็นทางการแล้วใช่ไหมครับผมอืม
ก่อนหน้านั้นก็เคยมีเป็น คาราวานมอเตอร์ไซค์
ครับอ๋อเป็นเพื่อนๆหรือว่าเขา
เอามาลงอยู่ประมาณ
walk in เข้ามา
ไม่ครับ ก็เขา เขา walk in จากเพจมา
อ๋อเหรอโอ้น่ารักน่ารักก็ก็เขามามาเหมือนไป
อาครับผม ใช่ก็มาประมาณสามสี่สิบ คนได้ <chuckles>
เขามามา inspect
ใช่
เอ้ ก็โอเคผ่านไม่มีปัญหาเพราะ location เราดีอยู่แล้ว
อา ใช่ เพราะที่นี่จะสงบ อา จะเงียบสงบ
ใช่เป็นส่วนตัวข้อดีนะครับที่นี่ผมว่ามันมีความเป็นส่วนตัวถือว่าเป็นหาดส่วนตัว
ใช่ ใช่ ๆคล้าย
ได้พูดถึงข้อดีหลักๆเลยนะที่เนี่ยเงียบแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ผมว่าโดยสเกลเนี่ยสัก
ๆ
สิบ สิบห้า เต็นท์นี่โอ้โหมันมันเป็นกลุ่มที่น่ารักมาก
อา
ถ้าถ้าเรามา full จริงๆหรือหรือจะเป็นครอบครัวก็ไม่ต้องเป็นห่วงบุตรหลานเราก็อยู่ในสายตาเราไม่ได้ไปไปไปปนกับพื้นที่อื่นมันทำให้ดูแลได้ง่าย
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็ข้ออีกข้อหนึ่งคือเรื่องการกินอาหารอาหาร
มันอยู่ในพื้นที่ของเราอยู่แล้ว <chuckles>
มีพร้อม ใช่ใช่นี่นี่คือโอ้โหผมว่าวิเศษมากแล้วก็ยิ่งบรรยากาศ sunset เหมือนที่เห็นเห็นอยู่นี่มันแบบมันยิ่งทำให้เรามีความสุขอิ่มอิ่มอิ่มใจ
ใช่ครับ ใช่
พอเห็นในแคมป์อะครับบรรยากาศดื่มกาแฟ slow bar เป็นไงมันเหมือนของคู่กันนะครับ
อา อา เดี๋ยวนี้คนนิยม
ครับผม
ใช่ ผมว่าคนนิยม แล้วก็ ก็มาคู่กับกาแฟในการดริปกาแฟก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ
ครับผม ใช่มอคค่า drip หรือว่าเป็นอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนแต่ว่าก็ก็โดยโดยกาแฟก็ถือว่าเป็นเครื่องดื่มที่ที่คู่มนุษย์
ใช่ ๆ ใช่ๆแล้วแต่เลย <chuckles> ใช่ครับ อา
มนุษยชาติกันไปแล้ว
ใช่ ๆ
ใช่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 ณวันนี้ถ้ารู้สึกไงครับกับคนที่เขาดื่มกาแฟเป็นกลุ่มไปนั่งคุยกันผมว่า
ก็ดีนะ เป็นเหมือนสภา สภาการ
ครับผม
ตั้งกลุ่มคุยกันสัก อะไรประมาณหนึ่งอะครับ <chuckles>
ใช่ใช่คุยเรื่องอะไรไม่รู้
อา ไม่รู้นะครับ แต่คุยกันมา
เวลาดื่มกาแฟมีเพื่อนก๊วนดื่มไหมครับ
อา ส่วนใหญ่ผม ผมก็ อือ ดื่มคนเดียวแหละครับผมไม่ค่อย
ดื่มคนเดียวถ้ากรณีว่าเพื่อนๆก็ดื่มกาแฟไปนั่งดื่มกาแฟนะ
อยู่ ก็ก็ดื่มครับ ดื่มกาแฟกันอะไรเงี้ย
คุยเรื่องอะไรกันครับอยากรู้
สัพเพเหระทั่วไป
เอาจริงเอาจริงเอาจริง <laughs> ผู้ชายก็ต้องมีนี่คุยเรื่องอะไรคุยเรื่องอะไร
<laughs> อา ก็ ก็แบบอะไร เห็นอะไรมาบ้าง อะไรอย่างเงี้ยก็คือ
บ้านการเมืองอ้าวไม่ได้อะไรหรอก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องส่งอะไรให้กันนะ
อาใช่ <laughs>
อ๋อเหรออ๋อส่วนใหญ่ถ้ากาแฟนะ
อาใช่กาแฟ
อ่าแล้ว แล้วค่อยไปต่ออย่างอื่นก็ว่ากันใช่ไหม
ใช่ ๆจะส่งคลิปอะไรก็ว่ากัน ไป <laughs>
<laughs> ที่นี่มีกาแฟไหมฮะ
อามีครับผมมีครับผม
เครื่องดื่มกาแฟมีนะใช่อนาคตคงแบบเออให้มันเป็นรูปแบบกาแฟมากขึ้นแต่ตอนนี้ก็มีเครื่องดื่มที่แบบว่าพอกระกระชุ่มกระชวยก็
ใช่ๆ ๆๆ อา
หายก็หายได้
แน่
ร้อนทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะช่วยกันได้นะครับก็ประมาณนี้ผมว่าก็ก็สวัสดีครับก็เป็นส่วนหนึ่งครับกาแฟ
ใช่ ครับ
ก็เป็นสะพานให้เราได้คุยกันสั้นๆหกเจ็ดนาทีของเวกเนี้ยผมว่านะ
<chuckles> ครับ
มันก็จะได้เห็นถึงรสนิยมเห็นถึงความความเป็นความเป็นเข้มของผู้ชายที่เดินทาง
อา ใช่ๆใช่ครับ
ไม่มากก็น้อยนะแล้วก็ที่เรานั่งอยู่เหมือนกันครับต้องขอขอบคุณโต๊ะเก้าอี้เนี่ยนั่งสบายไหม
สบายครับ
นะนะอันนี้คือเป็นเป็นเป็นตัวตัวตัวเคอร์มิสตัว low chair ครับเนี่ยสบายมากซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นั่งกระชับสบายเนี่ย
อืม ครับ
แล้วก็โต๊ะเนี่ยน่ารักน่ารักเห็นไหม move ง่ายแข็งแรงพวกนี้แบบฮะแล้วก็เข้าไปดูได้นะครับแคมป์วันเอาท์ดอร์โซลาดพร้าวนะครับก็ลองไปดูได้เก้าอี้หลากหลายมากหลากหลายแบรนด์
ครับ อืม
แล้วก็นั่งเนี่ยสบายแล้วก็คือไม่รู้นะไม่รู้จะบอกไงมันสบายอ่ะ
<chuckles> สบายจริง ๆครับ <chuckles>
นะสบายสบายจนแบบว่าเดี๋ยวกาแฟหมดนี่จะชวนดื่มอย่างอื่น
อา ใช่ <laughs>
<laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปได้เดี๋ยวเบรกหน้าพูดถึงเรื่องอาหารครัวลุงยอด
ครัวลุงยอด
นะนะครัวลุงยอดนะนะแหลมยอดแหลมยอด <laughs> ยอดแหลม
ยอดแหลมแคมปิง อาา
ยอดแหลมแคมปิ้งจะมีอะไรเสิร์ฟเราบ้าง แล้วจะมีอะไรที่อยากแนะนำ
อาเดี๋ยวเดี๋ยวไปติดตามกัน
นะต้องแนะนำต้องแนะนำเผื่อมาคิดอะไรไม่ออกปุ๊บปั๊บปั๊บดูสวัสดีครับแล้วจิ้มเลยจิ้มเลยเมนูนี้เท่านั้นนะโอเค
อา
เดี๋ยวเบรกหน้าเรา ไปลิ้มชิมรสกันอาหารเป็นไงบ้าง
ใช่เชิญเลยครับ <laughs>
ได้เลยโอเค เดี๋ยวพักสักครู่ครับครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ก็กลับมาอีกหนึ่งเบรกสัญญากันไว้ว่าที่นี่พลาดไม่ได้คือ ครัว
ครัวลุงยอด
ครับผม ลุงยอดนี่ถือว่าฝีไม้ลายมือเด็ดหรือว่าหรือว่าเป็นใครครับแม่ครัวพ่อครัว
อ่าเป็นเป็นคุณพ่อส่วนแม่ครัว
คุณพ่อ
แม่ครัวนี่จะเป็นพี่ ๆ น้อง ๆ กัน
character ของครัวลุงยอดเป็นไงครับ อาหารจัดจ้านอาหารพื้นบ้านอาหารอะไรฮะ
เอาอาหาร
ซีฟู้ด
อาหารรส ถือว่ารสชาติจัดจ้าน
จัดจ้าน
ใช่ครับ
ใช่ครับอืม
อร่อยที่สุดในย่านเนี้ยครับ
อ๋อแน่อันนี้ไม่ได้ไม่ได้คุยครับ แต่คุยให้ฟังอยู่
<laughs>
<laughs> ครัวลุงยอดของเราเนี่ยครัวลุงยอดหาดหัวตาล
หาดหัวตาล
โอเคครับครัวลุงยอดนี่ถือว่าไปไหนมาไหนเขารู้จักกัน
ใช่ครับ
นะครับใช่ถ้าไม่รู้จักเฉยมาก
อา <chuckles>
<laughs> พูดถึงก็คือ character มาติดทะเลไม่พลาดที่จะเป็นอาหารทะเล ถือว่ารสชาติ ไม่เป็นสองรองใคร
ใช่ครับ
เป็นที่หนึ่งในย่านนี้นี่เราคุยกันชัดๆไปเลย
ใช่ <chuckles>
เราไม่ได้อวดแต่เรื่องความเป็นจริง
อา ใช่ก็คืออยากให้มาพิสูจน์กันมากกว่านะครับอา
นะครับผม ครับผมอืมท้าท้าท้าเหรอ
<laughs>
ทะเลสดสด
สด ๆครับใช่ๆ
สดสดเลยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของประมงใกล้ๆนู้นก็เอามามาถมมาใส่กันไปจะมาเหมือนที่อยู่ข้างหน้าผมครับโอเควันนี้มี
ใช่ครับ อา
recommend แนะนำอะไรบ้างครับ
อา
พี่เด่น
อา เมนูแรกก่อนเลยนะครับ
โอเค
เป็นปลากะพงสามรส อา
มันจะใหญ่กว่านี้อีกได้ไหมครับ <laughs> ดูดิโหอย่างกระท่อนแขนปลาพงสามรสก็คือ
จ้ะ <chuckles> จ้ะ
มีมีหวานเค็มมีสามรสครบสามรสใช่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 ได้กับเก๊กฮวยหน่อยนะโอ้โหเก๊กฮวยเก๊กฮวยมีฟอง
ครบสามรสเลยใช่ครับผม อา ดีเลยนะนั่น ลื่นคอหน่อย <laughs>
<laughs> กับชามึนโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเด็กๆก็กินอย่างอื่นไป
ใช่ ๆอา
โอเคไอ้นี่สำหรับผู้ใหญ่นะแบบมีมีรสชาติกินกับข้าวก็ได้หรือว่าเป็นเป็นแก้มกับอ้าวกับแก้ม
อานี่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อา ใช่ จะเป็นกับ อา
<laughs> ไม่ช่วยกันแก้เลยก็ได้ตรงนี้เพลินๆได้แล้วก็
<laughs> อา
มีรสชาติ
ใช่
กันไปนะครับตามสไตล์ของที่นี่อ่ะเมนูต่อไปครับ
ใช่ครับ อา นี้เป็นยำ
ยำ
ทะเล ยำรวม ใช่
คุณผู้หญิงคุณผู้หญิงห้ามพลาดนะยำนี้เราเขาแบบจี๊ดจ๊าดผู้หญิงเขาจะชอบทาน
อาใช่ ชอบชอบ รสชาติจี๊ดจ๊าดเลยครับ
เขาจะ burn burn ไม่อ้วนผู้หญิงเขาจะชอบนะนะอ่ะก็เป็นทะเลโอ้โหกุ้งกุ้งหมึกนี่โอ้โหเต็ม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 อ่ะโอเคอีกเมนูต่อไปครับ
ถูกครับถูกครับอา แน่นๆ ครับแน่น ๆ <chuckles> ผัดฉ่าทะเล
โอ้โหน้ำลายเริ่มไหลน้ำลายแล้วน้ำลายเริ่มส่อแล้วอืมชาได้เลย
อาเนี่ยเห็นไหมครับ เริ่มหิวข้าว <chuckles>
โอ้โหพริกแบบว่าสดๆมาเลยนะนี่จี๊ดจ๊าดกับข้าวร้อนๆโอ้โหมีไข่เจียว
ใช่ครับใช่ ร้อน ๆ โอ๊ย อร่อยมากครับ อุ๊ย
นี่
ไข่เจียวไว้กินวันอื่นครับ ที่นี่มาอยากกิน <laughs>
อ่า อ่าไข่เจียวเนี่ยถูกต้องถูกต้อง มานี่ก็เน้นทะเลจัดเต็มๆไปเลย
ใช่
แล้วก็มันเมนูสุดท้ายครับ
ใช่ สุดท้ายนี่เป็นกุ้งผัดซอสมะขาม
อ๋อ อันนี้เด็กๆได้น้องน้องน้องสบายเลยนะ
อา เด็ก ๆได้เลย ใช่ๆ ๆ
เด็กๆแบบว่าเพิ่งเพิ่งเริ่มหัดทานเผ็ดอะไรก็สตาร์ทกันไป
อา อันนี้จะออกหวานเปรี้ยว แต่ถ้าอยากเผ็ดก็พริกแห้งแกล้ม
ใช่เพราะ เพราะคุณพ่อเขาจะหนักไปทางโน้นแล้ว
ได้ใช่ หนักทางกับครับ
เพราะ
<laughs>
<laughs> ก็ก็มาลิ้มรสกันได้ ทีนี้เปิดปิดเวลายังไงบ้างครับสำหรับครัวลุงยอด
ก็จริง ๆ เปิดประมาณ สิบ โมง
สิบโมง
ปิดประมาณ สี่ทุ่ม หรือแล้วแต่ลูกค้า
แล้วแต่ลูกค้าก็นั่งเพลินๆ
อาใช่ครับ
เพราะมันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะ
ใช่ ๆ ๆ
แล้วก็นั่งเพลินๆ เผลอไผไม่อยากกลับก็กางเต็นท์กันไป ก
ใช็
ไม่ว่ากันนะไม่ว่ากันเพราะสบายๆสำหรับใครที่อยากมาเน้นเรื่องเน้นย้ำเรื่องเวลาอีกทีครับ
่ใช่ๆ
เปิดปิดยังไงบ้างครับ
อ่า เปิด สิบ โมง
อืม
ปิด สี่ทุ่มถึง
สี่ทุ่ม
ถึงเที่ยงคืน
หรือหรือจะเผลอไผไหลๆกันไปก็ได้แล้วก็
อาใช่ก็แล้วแต่ลูกค้าเลย
จะหลับจะนอนจะมาเป็นเต็นท์มาอะไร เพราะว่าลานมันผู้ใหญ่นั่งทานได้เด็ก
วิ่งเล่นได้สบายเลยครับอา
วิ่งเล่นสบายมากฟังเสียงคลื่นเบาๆ บรรยากาศโปร่งโล่งสบายไม่ติดกับใคร
ใช่ ใช่ครับ ส่วนตัวเลย
ส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัวมันก็จะแบบดูเป็น private มากๆ เป็นหาดส่วนตัวมากนะครับ
ใช่
ก็เพลินๆกันไปตั้งแต่ สิบโมงเนี่ยไหลไปถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนน่ะไม่ว่ากัน
ใช่ ใช่ครับได้เลย
นะครับ สบายๆแล้วก็มาลิ้มรสอาหารรสจัดจ้านถือว่าจัดจ้านแล้วก็ของทะเลสดๆว่าไป
ๆ อาสด ๆ เลยครับ
หรือไม่ก็ลองลองเข้าไปดูในในในเพจก็ได้นะนะ
ได้ครับ
ก็ search search ว่า
ๆเปิด อ่าครัวลุงยอด
ครัวลุงยอด ครัวลุงยอด
หาดหัวตาล
ขึ้นเลยครับผมวันนี้ผมก็ลอง
อา
search เดินทางมาเนี่ยก็บ๊อบ
ใช่
ทั้ง จี พี เอส นำมาทั้ง Facebook อะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเบอร์โทรอะไรก็ได้ในนั้นในนั้นได้หมดเลย
ใน Facebook หรือในกูเกิลก็ขึ้นอาได้หมดครับเบอร์โทรก็จะแจ้งไว้ได้เลยไหม
ได้นะก็ ได้เลยได้เลยครับ
อ่า ศูนย์เก้าศูนย์
ครับผม
สามหนึ่งเก้า
ครับผม
ห้าห้าเก้าแปด
ใช่ใช่
อา
เมนูเต็มเลยครับเมื่อกี้ดูเบอร์ <laughs> เดี๋ยวอาจจะงงๆว่าดูจากไหนอะไรทำอะไรทำไมต้องน่าดูดู
<laughs>
<laughs> นี่เลยเห็นชัดๆเลยเนี่ยไหนนะดูเมนูว่าเพิ่มภาพเลยนะฮะทั้งโอ้โหผัดแกงตุ๋นต้มโน่นนี่นะอะไรเงี้ยแล้วก็ที่สำคัญที่สวัสดีครับวันนี้เรื่องราวของกาแฟกาแฟหนึ่งแก้วที่ได้คุยกันได้รู้จักกันในประมาณสามเบรกตรงนี้แล้วก็เรื่องราวของแคมป์ถือว่าน้องใหม่เดือนกว่าๆเกือบสองเดือนนะนะที่
อา อา ครับ ใช่ ใหม่ใหม่มาก <laughs>
ที่ ที่ลองเป็นไงบ้างครับเหน็ดเหนื่อยกับความสวยงามของหญ้าเป็นไงบ้าง
อ๋อ ก็ ก็พอ พอสมควรอยู่อาแต่ออกมาแล้วก็
พอสมควรนะ
ก็ยิ้มได้ครับอา
นะกว่าจะสวยเนาะมันก็ต้องมีเหนื่อยล้ากันไปบ้างนะฮะ
ใช่ๆใช่ ๆ
ใช่ใช่ก็เลยก็พยายามทำให้มันรองรับได้ดีที่สุด
อา ใช่ครับ
นะทั้งครอบครัวทั้งนักท่องเที่ยววัยรุ่นที่มาเสพธรรมชาติ
ใช่
ที่นี่ก็อีกทีครับมาเดินทางยากง่ายแค่ไหนครับที่นี่ถ้าบอกพิกัด
อ่า ถ้าบอกพิกัดหลัก ๆ เลย ก็คือมาทางตรงดิ่งมาที่หาดเจ้าสำราญ
ครับผม
นะครับ แล้วก็เลี้ยวขวา
โอเคไม่ต้องเข้าหาด
เลี้ยว อ่าเลี้ยว ไม่ต้องเข้าหาดครับ
นั่นแหละค่ะอ่าเลี้ยวขับตรงมาเรื่อยเจี้ยประจำ
ไม่ต้องหาด จะเข้าเลี้ยวขวาวงเวียน วงเวียนปลาวาฬ
อ่าเลี้ยวขวามาเพิ่ม
อ่าเลี้ยวขวาประมาณ มาประมาณสัก
สองกิโลได้ไหม
สอง โลสองโลประมาณนั้นครับ
สองกิโลใช่ ดูซ้ายมือไว้นะนะนะ
อยู่ซ้ายมือใช่ ๆ จะมีป้าย
อ่าเขาเขาจะมีมีเลยเลยคุ้งคุ้งกระพงมานิดนึงอ่าคุ้งกระพงนิดนึงก็ชะลอได้แล้ว
ร้าน คุ้มกะพงใช่ๆอา ครับ
พอคุ้งกระพงปุ๊บชะลอแล้วดูซ้ายดูซ้ายเห็นป้ายเลย
อา ๆ
ครัวลุงยอด
ครัวลุงยอด
โป๊ะเลี้ยวเข้ามาเข้ามาเลย
ใช่
ท้องทะเลเป็น background เข้ามาเข้ามาเรื่อยๆจอดปุ๊บมาเลย
ใช่
โยนเต็นท์ปาบ
อา
สั่งอาหารปุ๊บโน่นนี่นั่นนะและอนาคตก็กาแฟกาแฟนะก็ลองมาดูได้ครับ
เพียบพร้อมครับอา ก็จะ อาจจะมีอา ครับผม
ที่นี่ก็ถือว่าเป็นแคมป์เล็กๆแล้วก็ร้านอาหารที่ผู้คนรู้จักกันดีอยู่แล้วครัวลุงยอดนะครับก็อยากจะแนะนำวันนี้
ครับ ใช่ๆ
แล้วก็การเดินทางของเราทุกครั้งเราก็จะมีอุปกรณ์แคมปิ้ง
ครับ
ใช่ครับเหมือนเนี่ยที่เรานั่งอยู่โต๊ะโต๊ะตัวนี้นะฮะเป็นโต๊ะแบบโอ้โหไม้เนี่ยสีเข้มเนี่ยเนี่ยนะ
อืม สวยใช่ครับ
ก็เป็นเป็นเป็นไม้ไม้แอดนะครับมีทั้งมันเรียกแบบแบบไม้สีเข้มแล้วก็สีอ่อนวันนี้สีเข้มตัวนี้แล้วก็เก้าอี้เก้าอี้เนี่ยมีสองสีเหมือนกันที่เรานั่งอยู่นะมีสีเขียวแล้วก็สีครีมนะเชื่อไหมครับสามอย่างเนี่ย โปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ หกพันเก้าร้อย บาท
อืม ครับผม
ซื้อแยกตัวนี้เกือบ สามพัน เลยนะครับ ตัวนี้เกือบ สามพันตัวนี้
ครับ
สองพัน กว่า
โอ้โฮ
รวมๆกันถ้าราคาปกติก็ประมาณ เกือบ แปดพัน นิดๆนะวันนี้ที่
อืม
ยู เอส Camp ตะเกียงพาณิชย์ของพี่อู๊ดเขาลดราคาเนี่ยสามเซตเนี่ยจะเลือกเป็นเป็นสีเข้มสีอ่อนก็ได้นะโต๊ะไม้แอดเนี่ยฮะ
อ๋อ
แล้วก็สีนะฮะ สีเก้าอี้ก็แล้วแต่จะเขียวจะครีมก็ลองลองเข้าไปดูได้นะครับครบถ้วนวันนี้นะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องขอบคุณด้วยที่ให้เกียรติรายการสวัสดีครับ
ครับผมยินดีเลยครับ
มา ทำความรู้จักกันแล้วก็มาลองแคมป์เบาๆ
อา
นะเดี๋ยววันวันหน้าโอกาสหน้ามาเผื่อมีกิจกรรมมีอะไรมาร่วมแจมกันนะก็เป็นพื้นที่เล็กๆกันไปนะวันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวฝากติดตามรายการด้วยครับทางช่อง
ได้เลยครับ
MVTV เราเจอกันทุกวันอาทิตย์นะครับทุกวันอาทิตย์ตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที MVTV ช่อง เจ็ดสิบห้า นะครับแล้วก็ทาง Facebook YouTube เอ่อว่างๆก็ ไดเรกมาคุยกันบ้างก็ได้เหงา
ได้ครับ <laughs>
<laughs> แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ที่นี่ครัวลุงยอดแล้วก็แคมปิ้งที่ชื่อว่า
ครัวลุงยอด ยอดแหลมแคมปิง
เป็นเพราะหลานๆเนาะ
<chuckles> ใช่ พอดีหลาน ๆ ตั้ง <laughs>
ห ลานคนไหนไม่รู้ต้องมาดูเองว่าหลานต้องให้ลุงยอดทำไมถึงยอดแหลม
<chuckles>
ไว้โอกาสหน้าเจอกันวันนี้ขอบคุณที่ตามมากวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ